ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นไส้กรองแอร์รถยนต์ภายในห้องโดยสาร จะช่วยดักจับฝุ่นละออง และสิ่งสกปรกต่างๆ กรองกลิ่น และยังช่วยป้องกันสิ่งสกปรกต่างๆ ก่อนเข้าคอยล์เย็น และยืดอายุการใช้งานของระบบแอร์ในรถท่านได้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเปลี่ยนไส้กรองแอร์กันนะครับ อันนี้ตัวอย่างก็คือเป็น Toyota Camry ACV 41 ท่านสามารถเปลี่ยนเองได้ไม่ยากนะครับ ดูวิธีการที่ผมทำให้ดูได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เลื่อนเบาะถอยหลังมาให้สุด เพื่อให้มีพื้นที่ในการทำงานได้กว้างมากขึ้นนะครับ จากนั้นท่านเปิดฝาลิ้นชักออกครับ และถอดฝาลิ้นชัก ด้านในท่านจะเห็นตัวที่ติดตั้งไส้กรองนะครับ ท่านเปิดฝาสีดำออก ใช้มือทั้งสองข้างนะครับ กดดันลิ้นออกมานะครับ ท่านจะเห็นไส้กรองอยู่ด้านใน ท่านดึงไส้กรองอันเก่าออกครับ ท่านจะเห็นว่ามันจะมีความสกปรกมากเลยนะครับ ฝุ่นต่างๆ จะเข้าไปเก็บไปสะสมอยู่ด้านใน เนี่ยผมเทียบให้ดูนะครับ อันขวาเป็นอันใหม่นะครับ อันซ้ายเป็นอันเก่า จากนั้นท่านใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยผมเขียนกิโลนะครับ แล้วก็จะเป็นวันที่เปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ว่าเราเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ จากนั้นท่านใส่อันใหม่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ แล้วท่านก็ปิดฝา กลับเข้าที่เดิม เรียบร้อยครับ จากนั้นท่านก็มาใส่ลิ้นชักกลับเข้าไปที่เดิม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนไส้กรองอากาศ เพื่อสุขภาพของท่านนะครับ แล้วก็รักษายืดอายุการใช้งานของระบบแอร์ภายในรถยนต์ของท่าน ท่านควรเปลี่ยนไส้กรองทุก 10,000 ถึง 20,000 กิโล ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยครับ